ไม่เป็นไรช่วงนี้มืดช้า ประมาณทุ่มหนึ่งอะฟ้าถึงจะมืด
อืม ไหน
<laughs> ตีอย่างนี้นะ แล้วไปบอกใครถามว่านี่ตีเบสมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยบอกเขาว่าวันเดียวนะไม่ถึงไม่ถึงวันนะไม่ถึงครึ่งวันนะเขาไม่เชื่อนะเนี่ย ไม่ถึงครึ่งวันเลยค่ะเพิ่งตีเมื่อกี้เองค่ะ
เป็นคำตอบดีค่ะ มันจำเป็นร่างกาย
สมัยเป็นน้องเนยในโกจ้ำมาพี่สอนพี่จับมือ
มันก็บอกว่า
ได้แล้วนะเบสอ่ะ
ไม่ได้
แล้วพี่อีเราใส่เบอร์อะไรมาเนี่ย
อันไหนครับ
ในทั้งสองตัวลอกอ่ะ
ตัวนี้ สองจุดห้า ครับ
สองจุดห้า
ตัวนั้นสอง
โอ้โหสองเล็กไป สองจุดห้าหรือสามหรือถ้ามันงั้นก็สี่เลยสี่อย่างของดีสี่ดีๆเลยอ่ะ
เลย
สี่ดีมันเส้นเล็กไง
ครับ เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือใหม่
เพราะว่า จากนี้ไปน้ำจะลงเรื่อยๆแล้วเหยื่อเราสายเราต้องขูดกับต้นไม้อ่ะ
ที่ในต้นไม้ตลอด
อืมขูดทั้งวันน่ะ พี อี สองเนี่ยไม่น่ามันขูดไปขูดมาเดี๋ยวมันก็เปื่อยพอโดนปลาแล้วก็ขาด
ค่ะ
แล้วก็เสียโอกาสแต่ว่าพี่ได้ประโยชน์ เพราะถ้าแค้นต้องมาแก้แค้น
ใช่
ธุรกิจพี่ก็เดินต่อ
อะไรอะต้นไม้
ต้นไม้
ฟังพี่นะ
อืมนั่งเก้าอี้ก็ได้ หนูมานั่งหนูไม่ลากถุงขนมมาด้วย
พี่ไม่ตกด้วยเหรอคะ
ไม่ครับพี่ถ่ายวิดีโอกับ
อ๋อ อ๋อ
บังคับเรือครับ ถ้าพี่ตกลูกค้าพี่ก็แย่สิพี่เก่งกว่าเยอะ
นั่น
พี่รู้หมายรู้เหลี่ยมรู้ช่อง รู้วิธีการใช้เหยื่อ
ก็จริงเนาะ
เพราะฉะนั้นพี่มีหน้าที่คอยบอก แล้วก็ให้เฉลยข้อสอบ เราก็มีหน้าที่ แพ้ชนะ
ทำตาม
เอออยู่ที่เราอะ แพ้กับวิดีโอพี่ก็ถ่ายไว้เนี่ยชัดเจน
<laughs> คนนี้แพ้มา
อืม ตัวมันเล็กตัวมันเล็ก เนี่ยตามกัดนะ
แล้วบอกว่าห้ามตกใจอ่ะ
นะ
โอ้น้อง
ไอเรื่องแห้วไม่แห้วอยู่แล้วล่ะ ปลามันเยอะ
เดี๋ยวมาสะบัดได้เราเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
เก่งมากเป็นการส่งที่เนียนมาก ไม่ตกใจ กดสายยาวๆอีกนิดนึงปล่อยสายยาวอีกนิดนึงไม่ใช่ปล่อยสายสั้นปล่อยสายยาวกด
อะไรอ่ะ
free spool ให้สายยาวยาวอีกเอาพอล็อก อ่ะยกคันขึ้น แล้วก็จับช็อคแล้วก็ลูดไปหาปลา
อืม
อ่าอย่างเงี้ยค่อยดูเป็นมือโปรหน่อย
โต๊ะ ครับ
ไม่เอามันเหมือนปลาสร้อยเลยอะ
ขนาดเป่งเลย
ไม่ถ่ายจากมุมนี้กล้องมันแบบไม่ใช่ <laughs> ปลางออะ
เออ
ยกสูง เวลาถ่ายภาพปลากับคนต้องอยู่หน้า อ่า ปลากับหน้าคนต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
ส่วนใหญ่จะให้ปลาอยู่กับกระเจียว โอเค
อะไรนะ
ได้ละ อ่ะ ได้ละ ตามสบายครับ
อู้ได้แล้ว
ครับ
มีสวิงอยู่เห็นไหม
สวิงนี่เหรอคะ
อ่า นั่นแหละ หนูช้อนหางเลย อ่ะ ยก
อ่ะหนูถูคันให้ก่อนนะ
อะไรนั่นแหละครับ
ไม่หนูช้อนเลย หนูช้อนเลย
ช้อนหางเหรอคะ
เออ ช้อนหางเลย
เดี๋ยวเพิ่ง
ยกดิ ยกให้ลอยดิ ยกให้ลอยเลย ยกให้ลอยดงเด้งเลย
ใจเย็นใจเย็นหันหางมา
โอเค
อ่า แล้วเทเลย เทออกไปเลย
เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่แม่คอกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ป้ากลับบ้านไปกินแล้ว
ต้น
เฮ้ยแต่มันเป็นแผลอะไรวะเนี่ย
พอกิน
เห็บ เห็บ
อ๋อ
เห็บเยอะ อ่า ยกขึ้นมาหน่อย นี
เอาพี่ไทยก่อน่ พี่ไทยก่อนพี่ไทยเสร็จแล้วบอกหนูนะ
โอเค ได้แล้วครับ พี่ได้แล้ว
จริงจัง ขณะที่ฉัน อู้
ถ้าหนูไม่เอาสวิงช้อนแล้วคะ หนูจะนั่งดูอะไรคะ
เอา หนูมัวแต่จะทำโทรศัพท์
หนู
ขอโทษ
หนูไม่ทำตามหน้าที่เลย เหมือนเดิมยกหัวลอย
นี่นะคะขอวางน้องก่อน
แป๊บนึงนะ
เบนไปคันมาติดข้างเรือเลย เบนไปคันมาแนบข้างเรือแล้วยกหัวลอย ให้เขาช้อนง่าย
อ้าวช้อนไป
อย่าเพิ่งนะ
โอเค
ๆโอเค
เรียบร้อยใหญ่กว่าเดิมหน่อย
ไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกัน ไซส์นี้ถ้าเป็นปลาช่อนนะ ยิ้มกลิ่มเลย ยกหน่อย
เรือบาง
เขาบอกว่าปลาไซส์นี้ไม่ต้องพยายามหานะ กัดทุกอ่าว อยู่ อยู่กันทุกอ่าว โอเค ใช้ได้แล้วครับ
ขอถ่าย
ไม่ไหวครับ
หมายมันตีไม่ได้
อืม
ตีไปก็ติด อุ้ยเหวอเหมือนกันเว้ย เหวอเหมือนกันเว้ย เหวอเหมือนกัน เอาตามถึงเรือเลย ตามถึงเรือเลย
เออเลิกข้องใจเถอะ
อย่างเงี้ยดี ถือว่ามีความแข็ง